ระบบกำหนดสิทธิผู้ใช้งาน เข้าไปที่ระบบกำหนดสิทธิผู้ใช้งาน ซึ่งจะประกอบไปด้วยเมนูกำหนดผู้ใช้งานของโรงเรียน และรายงานข้อมูล เมนูกำหนดผู้ใช้งานของโรงเรียน เป็นเมนูที่ผู้ดูแลระบบของโรงเรียน สามารถกำหนดสิทธิการเข้าถึงเมนูต่างๆ ได้ตามสิทธิการใช้งานของโรงเรียน เมื่อคลิกเข้าสู่เมนู ระบบจะแสดงหน้าจอการค้นหาชื่อผู้ใช้งานระบบ ให้ระบุหรือเลือกข้อมูลที่ต้องการค้นหา เช่น ชื่อผู้ใช้งาน ชื่อนามสกุล จากนั้นคลิกปุ่มค้นหา ระบบจะแสดงรายชื่อผู้ใช้งานระบบของโรงเรียน โดยแบ่งตามกลุ่มผู้ใช้งานระบบของโรงเรียน ผู้ใช้งานสามารถเพิ่มผู้ใช้งานระบบได้ โดยคลิกปุ่มเพิ่มผู้ใช้งานระบบ ให้กำหนดชื่อผู้ใช้งานระบบ เลือกบุคลากร กำหนดรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน ระบุอีเมล และเลือกกำหนดสิทธิการเข้าถึงเมนูต่างๆ ของผู้ใช้งานแต่ละท่านได้ตามที่ต้องการ จากนั้นคลิกปุ่มบันทึกผู้ใช้งานระบบ ในกรณีที่ผู้ใช้งานของโรงเรียนลืมรหัสผ่าน ผู้ดูแลระบบของโรงเรียน สามารถรีเซ็ตรหัสผ่านให้ผู้ใช้งานของโรงเรียนได้ โดยคลิกปุ่มรีเซ็ตรหัสผ่าน จากนั้นคลิกปุ่มรีเซ็ตรหัสผ่านและส่งเมล ระบบจะทำการส่งรหัสผ่านใหม่ไปยังอีเมลที่ระบุไว้ หากต้องการแก้ไขข้อมูล ให้คลิกปุ่มแก้ไข หากดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่มแก้ไขผู้ใช้งานระบบ หากต้องการลบข้อมูลผู้ใช้งานระบบ ให้คลิกปุ่มลบข้อมูล ผู้ใช้งานที่ถูกลบข้อมูล จะไม่สามารถเข้าใช้ระบบงานทะเบียนได้ หากต้องการพิมพ์รายงานข้อมูลผู้ใช้งานของโรงเรียน ให้คลิกปุ่ม พิมพ์ผู้ใช้งานระบบ ระบบจะแสดงข้อมูลผู้ใช้งานระบบ และข้อมูลสิทธิการเข้าใช้งานระบบ รายงานข้อมูล เมนูประวัติการใช้งาน เป็นเมนูที่ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบประวัติการเข้าใช้งานระบบงานทะเบียนได้ เมื่อคลิกเข้าสู่เมนู ระบบจะให้เลือกช่วงวันที่ใช้งาน หรือระบุข้อมูลที่ต้องการค้นหาเพิ่มเติม เช่น การใช้งาน รหัสผู้ใช้งาน IP ที่ใช้งาน จากนั้นคลิกปุ่มค้นหา ระบบจะแสดงข้อมูลประวัติการใช้งาน หากต้องการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติม ให้ผู้ใช้งานคลิกปุ่ม พิมพ์ประวัติการใช้งาน ระบบจะแสดงประวัติการใช้งานทั้งหมด เช่น รหัสและชื่อผู้ใช้งาน วันและเวลา การเข้าใช้งานล่าสุด รวมถึง IP และเบราว์เซอร์ในการเข้าใช้งาน หากมีข้อสงสัย หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ LINE Open Chat หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02 281 6380 และทางอีเมล regis.support@opec.go.th